หนีเบิดแล้วพี่น้อง บ่อยู่จักโตครับผม ออกไปเบิดแล้วครับ ว่าแต่ได้กินนี่ออกไปเลยครับพี่น้อง ป้องกัน สวัสดีพี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมบ่าวจอยส่งเกษตรครัวอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้จะมาแนะนำสมุนไพรไล่แมงมัดเนาะครับผม พี่น้องเฮ็ดหั้วเฮ็ดสวนก็คือสิมีปัญหาเรื่องแมงมัดเนาะครับผม แมงมัดแมงมัดรบกวนหลายเนาะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งสมุนไพรตัวนี้ว่าเป็นต้นแนวไหนเนาะครับ เป็นพืชชนิดใดเนาะครับผม ครับ มีเกิดอยู่ทั่วไปนำไร่นำนาเราก็มีเนาะครับ ตามรั้วตามสวนของเราก็มีเนาะครับ บ่ยากหาง่ายๆครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปปราบไปไล่แมงมัดออกจากพืชผักของพี่น้องเนาะครับ จั่งสิบ่ได้มารบกวนอีกเนาะครับผม
ครับผม สมุนไพรตัวสีว่านี่เกิดอยู่ตามรั้วตามสวนเราเนี่ยพี่น้อง
ครับผม พายไป
นี่ครับผม หลายครับ หญ้าชนิดนี้แหละครับผม พืชชนิดนี้ครับพี่น้อง ขิวครับผม งัวควายก็บ่กล้ากินครับผม ขิว ขิวแรงครับ มีกลิ่นแรงเนาะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเอาไปไล่แมงมัดเนาะครับผม บ่ต้องไปซื้อยาไล่แมงมัดให้มันยากหรอกครับ มันสิเป็นดอกขาวๆพี่น้อง ขิวจนงัวสิบ่ใกล้เลยครับ นำรั้วนำไร่นำสวนเรามีอยู่ซุหม้องครับผม หาบ่ยากครับ บางคนก็ว่ามันบ่มีประโยชน์เนาะครับ ประโยชน์ของมันก็เอาไว้ไล่แมลงเนาะครับ ดีที่สุดครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมก็ได้มาแล้วครับพี่น้อง พืชชนิดนี้มีกลิ่นขิวแรงครับผม กลิ่นขิวจนแมลงทนบ่ได้ครับพี่น้อง แม้แต่สัตว์ใหญ่ งัวควายจั่งซี้ก็บ่กล้าเข้ามาใกล้เนาะครับ ขิวครับผม ครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเอาไปไล่แมงมัดเนาะครับผม แมงมัดแมงเต่าทองได้ครับพี่น้อง แล้วก็จะไปเอา
สมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับเอามาผสมกันครับพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งเอามาอีกอย่างหนึ่งเนาะครับผสมกันเนาะครับผม ครับคุณละครับสมุนไพรตัวที่ว่าครับตัวเหลืองๆนะครับเป็นดอกดาวเรืองพี่น้อง สามารถป้องกันแมงเต่าทองได้เนาะครับ เดี๋ยวจะไป ฉีดต้นบักพริกก็ได้เนาะครับ บักพริกของเราจะบ่ได้เป็นหนอนครับผม หนอนนี่ก็เกิดจากแมงเต่าทองเนาะครับแมงวันเต่าทองแมงวันทองเนาะครับเขาเอิ้นกันเนาะครับ เต่าทองต่างหากเนาะครับพี่น้อง แมงวันทองมักมาขี้ใส่ อันบักพริกของเราเฮ็ดให้เป็นหนอนเนาะครับ ตัวนี้ก็สามารถ ป้องกันได้เนาะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเอามาผสมกับ หญ้าตัวเขียวๆนี่พี่น้อง ครับ ตัวนี้เป็นดาวเรืองนะครับดอกดาวเรืองนะครับ ส่วนต้นมันซื่อๆก็ขิวแล้วครับพี่น้อง กลิ่นแห้งคือกันเนาะครับสองอย่างนี่บวกเข้ากันนี่โอ้รับประกันพี่น้อง แมงแมงอันแมงมัดนี่ไปอาดหลานเนาะครับบ่กล้ามาใกล้เนาะครับผม มีแต่ตัวนี้บ่พอพี่น้องมันต้องมี มีตัวนี้นำครับผม ตัวนี้ เป็นน้ำยาล้างจานเนาะครับสามารถ เฮ็ดให้กลิ่น สามารถจับกลิ่น เนาะครับ ให้มันติดกับ ต้นผักของเราเนาะครับผม ยามเวลาเราไปเราไปรดนี่เนาะครับมันจะ จับอยู่กับ ใบพืชใบผักของเราเนาะครับผมเพราะว่ามันเหนียวเนาะครับพี่น้อง มันจะเหนียวเนาะครับเป็นสารจับใบเนาะครับผม คือน้ำยาล้าง จานเนาะครับผม เดี๋ยวจะผสมน้ำพี่น้อง ครับก่อนอื่นก็ ยองเบิดนี่ก็ได้ครับผม ใส่หลาย ใส่น้อยแล้วแต่ปริมาณครับ ขิวเป็นแต่นายพี่น้อง ยองใส่สดๆโลดครับบ่ต้องไปหมัก ครับตัวนี้เราใส่บัวโรดถ้าเอาใส่ เครื่องฉีดพ่นยาเราก็ต้องกรองดีๆเนาะครับ ตัวนี้มันเป็นบัวโรดเนาะครับ มันหูใหญ่เนาะครับผม ใส่เข้าไปเร็วครับบ่จำกัดครับ ตัวนี้เป็นสารจับใบน้ำยาล้างจานพี่น้อง ใส่ประมาณ สองช้อนครับ ช้อนหนึ่งพอดีครับผม แล้วก็คนซะก่อนครับผม มันก็จะเกิดเป็นฟองครับพี่น้อง เกิดเป็นฟองเนาะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปหด ไปรด บักพริกบักเขือได้เบิดครับ หรือว่าเป็นบัก แตงปลูกใหม่เนาะครับ ป้องกันแมงวัน แมงเต่าทองก็ได้เนาะครับ แมงหมัดก็ได้พี่น้อง ตัวนี้เป็นบักเขือ เป็นบักพริกก็ได้ครับผม ผมว่า ใส่ ครับได้เบิดครับ พืชผักอยู่นี่ครับผมเดี๋ยวไป หดผักกาดจ่อนพี่น้อง ไปเบิ่งผักกาดจ่อนกันเนาะครับ
ไปเบิ่งผักกระจ่อน ผักกาดตีนหมี พี่น้อง หม้องไหนที่มันมีแมงหมัดได้เบิดครับผม เดี๋ยวพาไป โดดเบิ่งมันจะหนีบ่เนาะครับผม พี่น้อง พามาหดต้นผักกาดตีนหมี เนาะครับแมงมัด แมงมัดหลายครับนี่ ตัวเหลื่อมๆนี่ครับ ตัวน้อยๆ นี่ครับไตอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะลด ใส่บัวลด พี่น้องอะเขาจะถือเต้นออกครับ อ่ะเต้นนี้แหละครับผม เต้นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี้แหละครับนี่ซุ่มหนึ่ง เต้นนี้ไปแล้วครับ ครับแมงมัดครับพี่น้อง หนีเบิดแล้วพี่น้อง บ่อยู่จักโตครับผม ออกไปเบิดแล้วครับ ก็แต่ได้กินนี่ออกไปเลยครับพี่น้อง ป้องกันแมงมัดแมงวันทองแมงกระเบื้อได้เบิดครับผม ครับผม โพดบกพริกโพดหยังได้เบิด ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เนาะครับพี่น้อง เอาไปใส่ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวว่า ไปผลจังไดครับคอมเมนต์มาบอกนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับสุขุสุขคนเนาะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากติดตามเป็นกำลังใจเกษตรครัวอีสานนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม